มาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ยายมงสิมาเฮ็ดลาบงัวกินยามบ่ายๆ พี่น้อง ฆ่ามาใหม่ๆ พี่น้อง เฮ็ดซื้อมาใหม่ๆ กินกับบักเขือน้อยพี่น้อง บักเขือน้อยกับผักกาดหิน เขือน้อยเก็บมาจากต้นใหม่ๆ พี่น้อง ใบบักกอกกับผักกาดหิน กระถินแก่ ยายมงเตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้อง มีแต่สิคนกิน ปรุงเครื่องกินเท่านั้นพี่น้อง ยามบ่ายกำลังหิวพี่น้อง ทันได้กินข้าวเที่ยง สิคนแล้วเด้อพี่น้อง กินลาบงัวนำกันเด้อ ตั้งกล้องก่อนพี่น้อง เพี้ยต้มขมๆ เพี้ยหัวพุงขมๆ พี่น้อง ใส่ไปเลย ขมๆ ใส่เลือดลงไปพี่น้อง เฮ็ดเป็นลาบเหนียวๆ ใส่ลงไปเบิดเลย ใส่บีลงไป เหลือไว้หน่อยหนึ่ง มันสิขมโพดพี่น้อง ใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่ง ใส่พริกลงไปพี่น้อง พริกลงไป บ่เผ็ดปานใด ยายมงบ่มักเผ็ด กล้องมืดพี่น้อง ข้าวคั่วลงไป ลาบงัวขมๆ พี่น้อง กินยามบ่าย กำลังหิวข้าวเที่ยงพี่น้อง ชูรสลงไปหน่อยหนึ่ง เพิ่มข้าวคั่วหอมๆ อีกจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง ซิมเบิ่งพี่น้อง ลืมใส่น้ำปลาพี่น้อง น้ำปลาลงไปหน่อยหนึ่ง สีเหนียวๆ รอเดือดจักหน่อยพี่น้อง เพิ่มเลือดลงไป บีลงไปอีกพี่น้อง ขมๆ เลย ใส่ใบมะกรูดลงไปพี่น้อง ใบมะกรูดลงไป หอมแดงลงไป ต้นหอมเปรย์ หอมเปรย์ ผักชี ต้นหอมพี่น้อง ลงไปเลย คนเข้าๆ กันพี่น้อง ลาบเหนียวๆ ผู้เฒ่ามักลาบเหนียวๆ พี่น้อง ซิมมันกันได้อพี่น้อง ขมคักแล้ว ถ้าใส่เพิ่มอีกให้เบิดนะพี่น้อง มาเด้อ กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ลาบงัวยามบ่ายๆ ขมๆ ข้าวคั่วใหม่ๆ พี่น้อง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วพี่น้อง ลาบงัวเฮา กินยามบ่าย ยายมงสิตักใส่จานก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ตักใส่จานก่อน มื้อนี้น้ำซุปบ่มีพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง กินนำกันเด้อ ลาบงัวฮ้อนๆ ยามบ่ายพี่น้อง พริกก็มีพี่น้อง พริกอ่อน ผู้ใดมักบักพริก ผู้ใดมักเผ็ด ใครมักเผ็ดก็มีบักพริก เสร็จแล้วพี่น้อง ลาบงัวเฮา ลาบงัวกับบักเขือน้อยพี่น้อง ใบบักกอก บักเขือน้อย ผักกาดหินพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวรอบบ่ายนำกันเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ ลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายมงแหน่เด้อ สวัสดีค่ะ